สวัสดีค่ะดีไอบอสค่ะ เฮงปังๆนะคะ ใครเข้ามานี่ก็เฮงๆปังๆทุกคนเลยค่ะ วันนี้ปิดยอดไปแล้วค่ะสามแสนค่ะสามแสนค่ะ ใครมีมากกว่านี้เข้ามาเลยค่ะ
ถูกครับถ้าไปเทียบตามตลาดท้องตลาดครับกล่องหนึ่งเข้า สามพันหกร้อย ถึง สี่พัน กว่าของเราพันเศษเศษ ถือว่าสุดยอดไหม ไปไหนไม่มีน้ำร้อนไม่ต้องงอมันนะใส่น้ำธรรมดาก็ได้เช็คมาและถ้าอยากให้ดีเอากาแฟใส่ไปด้วยแล้วผมจะบอกเลยว่า หอมมาก อร่อยด้วย เช็คอย่างนี้เลยกาแฟเราเนี่ยเช็คเย็นก็ได้เช็คร้อนก็ได้สุดยอดไหม สุดยอดมาแล้วโอ้โห ตบมือหน่อยครับแจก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  อ่าอ่าแจกเลยครับอ่าช่วยช่วยใครช่วยช่วยกันหน่อยครับช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยอ่าอ่าอ่าสองฝั่งสองฝั่งก็ได้ครับสองฝั่งอ้าวโอ้ยนะพูดปุ๊บมาปั๊บเลยโคตรดีเลยครับอ้าวบอกเพื่อนอ้าวเพื่อนยืนบอกเพื่อนครับ ว้าวจริงๆโอ้ยเพื่อนยืนครับขอขอขอมาอ่ะเพื่อนอร่อยจริงๆพิสูจน์แล้วครับ
ดิฉันชื่อฐานิชคณิตปีดากุลนะคะ ชื่อเล่นชื่อเกรซนะคะ ได้รับการแนะนำที่ให้เข้าสู่บริษัทนี้ จาก จากคุณจิตรี ซึ่งเป็น Blue Diamond ปัจจุบันนะคะ หรือว่าคุณเปิ้ลคนสวยของพวกเรานะคะ
บอกผมกำลังขึ้นศาลอยู่เขาก็บอกถ้าเขาตัดสินเสร็จเมื่อไหร่แล้วก็สอทอกลับมานะนะครับ
ที่จะฟื้นตัวในเรื่องของการที่จะให้ร่างกายตัวเองเนี่ยแข็งแรงขึ้นในการเตรียมตัวที่จะผ่าตัด
แขกผู้มีเกียรติวันนี้นะครับไหนวันนี้ใครเพิ่งมาครั้งแรกครับขอมือหน่อย ที่เราเปิดขึ้นมาได้ ห้าวันนะครับห้าวัน ไหนใครได้ยินมาบ้างแล้ว ไม่มีเลย เงียบกริบเลยนะ นะครับ
ใครมีเพื่อนหกคนตั้งแต่เกิดมาเด็กแรกเกิดจนอายุแปดสิบถึงร้อยปีรู้จักหกคนขอมือค่ะแค่หกคนพอนะ อาชีพไม่เยอะหรอคะอย่ามายุ่งกับฉันแต่พวกมึงไปหรือว่ารู้จักมากกว่านี้คะ ไหนใครบอกเกิน
เขาบอกมีมากกว่าหกคน
ใครบอกเกินหกคนตบมือตัวเองด้วยค่ะ
ชื่อนี้ถ้าเราไม่ดีจริง เราไม่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ เราไม่ได้มาเป็นดารา เราไม่ได้เป็นคนที่ทุกๆคนที่ได้รู้จักนะคะ ก็มีความภูมิใจแสงดาวทรงแสงนี่แหละค่ะ อยู่ถามว่าทำไมจอยมาอยู่ที่บริษัท ดี เอ Boss เราเท้าความก่อนนะคะ เพราะว่าน้องจอยเนี่ยรู้จักกับน้องเพชรแล้วก็ พี่กฤษนะคะ เคยทำบริษัทบริษัทหนึ่ง ซึ่งบริษัทเป็นอาหารเสริมเหมือนกัน กินแล้วก็ดี อาหารอาหารก็ดีนะ กินแล้วก็รู้สึกดีทุกอย่างดีหมดเลย แต่แผนออกมาไม่ดี เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องล้มแผนออกไป โดยเอาดาราศิลปินทุกคนขึ้นมา แล้วก็ทำกันแบบว่าอุ้ยมุ่งมั่น
ไหนไหนใครไปงาน grand มั่ง grand opening ของบริษัทนายกมือหน่อย ก่อนคืนจะไปตื่นเต้นไหม แล้วหลับกันไหม เพราะอะไร เต้นทั้งคืนเลยเหรอ โดยเฉพาะทีมกาฬสินธุ์นะผมเห็นเต้นมาทั้งคืนเลย นะฮะ แล้วก็ทีมใต้ใช่ไหมเออนครตรังโอ้โหตื่นเต้นกัน แนะนำอย่างนี้ครับ เอกวรวีนะครับ สุวรรณอัครพล Marketing Director The iBoss อย่างที่บอกหลายคนยังไม่ค่อย
ตบมือให้ นักรบพระเจ้าตากทุกท่านค่ะ พวกเราชาวดีไอบอส นักรบคือนักรบ นักรบพระเจ้าตาก เกี่ยวกับ ปกป้องผืนแผ่นดินไทยขยายอาณาจักร แต่นักรบดีไอบอส พวกเรา จะกำจัด ความเจ็บป่วยและความยากจนเพราะที่นี่เราจะมีแต่คนที่มีสุขภาพดีและร่ำรวยปรบมือให้ทุกท่านค่ะ นะคะวันนี้เป็นที่อุดหนาฝาข้าง นะคะอีกไม่นานเดี๋ยวเราจะมีออฟฟิศเป็นของพวกเราดีไหมคะ อ้าวเสียงปรบมือค่ะนะคะ บอกแล้วนะคะไอบอสอะไรก็เกิดขึ้นได้ประธานหญิงเคยประกาศนะคะว่าเดี๋ยววันที่หกเราจะมีเซอร์ไพรส์นะหลายคนหลายท่านก็เซอร์ไพรส์อันนั้นอันนี้นะคะแล้วเป็นไงเซอร์ไพรส์จริงไหมคะหกหลักจัดไปไอบอสตบมือค่ะ นะนะคะแล้วก็ท่านใดนะคะท่านใดอยากจะมีรูปเป็นของตัวเองอยู่ที่หน้าห้องนี้นะคะก็ตั้งแต่ตำแหน่ง Blue Diamond เป็นต้นไปหญิง ตั้งใจ ต้องการที่จะสร้าง บริษัทเครือข่าย ดีๆสักบริษัท
กราบขอบพระคุณท่านประธานและสวัสดีครอบครัวคนโปรดของจักรวาลนี้ ครอบครัว The iBoss ค่ะ ครอบครัวที่สร้างแรงบันดาลใจ ความอบอุ่น และความสำเร็จให้เราพวกเราทุกคนนะคะ เพราะชีวิตสามารถออกแบบได้ค่ะ ดิฉันสุธิรักษ์ถนอมสิทธิรักษ์หรือเรียกว่าเมย์นะคะ อายุ ยี่สิบเก้า ปี จบการศึกษาปริญญาตรีคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ และได้ใบอนุญาตว่าความจากสภาทนายความแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์นะคะ มีมีแผน มีภารกิจพันธกิจ มีวิสัยทัศน์ที่อยากจะให้คนไทยมีรายได้เพิ่มมากขึ้น ยกระดับประเทศไทยให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้น ที่เข้ามาทำก็คืออยากที่จะส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่นะคะ คนรุ่นใหม่ที่เป็นรุ่นเดียวกับเมย์หรืออาจจะอายุมากกว่าหรือน้อยกว่าน้อยกว่าแล้ว แล้วก็ตามนะคะ อยากที่จะให้มองเมย์เป็นต้นแบบว่าดูผู้หญิงคนนี้แล้วฉันอยากที่จะเป็นเหมือนผู้หญิงคนนี้จังเลย หรือถ้าจะดีที่สุดเลยก็เขามีความคิดที่ว่าเขาอยากที่จะทำให้ดีกว่าผู้หญิงคนนี้ แล้วก็อยากที่จะไปยืนอยู่ระดับประเทศ ซึ่งเมย์เชื่อว่าศักยภาพของคนไทย นอกจากระดับประเทศแล้วเราสามารถที่จะมุ่งขึ้นไปสู่ระดับโลกได้ด้วยซ้ำค่ะ
คุณเมสุทธิรักษ์ถนอมสิทธิรักษ์ค่ะ โอ้โห สุดยอดไหมคะ ท่านประธานหญิงของเราและหลานสาวแท้ๆ สวยไหมคะ สวยเหมือนกันไหมคะ เหมือนกันนึกว่าลูกสาวแท้ๆ สวยคม โอ้โห สุดยอดเลย แล้วก็มากด้วยความสามารถด้วย
นักรบเมื่อมี ผลงาน เป็นที่ประจักษ์ วันนี้ก็เลยจัดงานต้อนรับนักรบ ดีไอบอร์กลับสู่วังหลวงนะก็จะมาแจกเสื้อสามารถกันนะคะเป็นใครบ้างเชิญค่ะ
ทำไมผมตัดสินใจมาเลือกที่บริษัท ดี ไอ Boss ก่อนดีกว่าหนึ่งครับที่ผมตัดสินใจเข้ามาคือเรื่องของสินค้า สินค้านั้นสุดยอดไหมครับ สุดยอดมาก ต้องยอมรับว่าสินค้าสุดยอดมากของบริษัท ดี ไอ Boss ผมลงพื้นที่ แต่ละจังหวัดสินค้าตอบโจทย์ดีมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟเป็นทัมมิ่ง บี เอส ที ดีท็อกสินค้าทุกๆตัว ต้องบอกก่อนนี้ครับสองแผนการตลาดเอื้อให้พวกเรามีรายได้ไหมครับ เอื้อเนาะก็แผนเอื้อไม่พอครับ เรายังมีกองทุนอะไรบางอย่างเกิดขึ้นใช่ไหมครับ กองทุนนี้ใครชอบลุยเลยนะ เราไม่ว่านะ ใครชอบใครลุยนะ ใครอยากรวยเร็วก็เดินทางลัด
มีความพยายามเป็นอย่างสูงมาก ที่จะประสบความสำเร็จกับบริษัทเครือข่าย ก็เลือกบริษัทมาตลอด เลือกมาเลือกมาจนมาถึงบริษัท ดี ไอ Boss ทุกอย่างที่เราอยากได้ ประธานบริษัท ดี ไอ Boss อุดรูรั่ว พร้อมที่จะบริการสมาชิกนักเครือข่ายที่ผิดหวังจากค่ายอื่นมา
นี้สิ่งที่เราได้มายืนอยู่วันนี้ได้นะคะ ขอขอบคุณองค์กรที่เหนียวแน่น แล้วก็ทีมงานที่ไม่ได้ทอดทิ้งกันไปจนมีวันนี้ได้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านวันนี้ค่ะ
เอาเป่าเลย เอออ่ะเซอร์ไพรส์ทองพี่สาวครับ แล้วก็เซอร์ไพรส์เค้กด้วย อ่ะอยากจะให้คุณป่านอวยพรให้พี่สาวสุดสวยคนนี้หน่อย
ค่ะ เพราะ พอรู้ดี เพราะว่าเพราะว่าดิฉันรู้ดีนะคะว่า ถ้าเกิดว่าลำพังเองเนี่ย ตัวเองคนเดียวจัดงานวันเกิดให้ท่านประธานเนี่ยท่านก็คงไม่ดีใจเท่าไหร่ คือท่านก็คงอ่ะอ่ะอย่างมากก็เออขอบคุณขอบคุณ แต่ว่ารู้ว่าท่านประธานเนี่ย มีความ รัก บริษัทดีไอบอสมากๆแล้วก็ทราบว่า แรงบันดาลใจของท่านนะคะ ท่านจะมีความสุขได้ก็ต่อเมื่อท่านจะต้องอยู่ท่ามกลางสมาชิก ดีไอบอส ถึงจะเป็นวันเกิดที่สมบูรณ์แบบเราเลยตั้งใจนะคะที่วันนี้
วางแผนกัน
วางแผนกันนะคะ มา มากกว่าหนึ่งเดือนนะคะค่ะวางแผนกันเพื่อที่จะมาเซอร์ไพรส์วันนี้นะคะแล้วก็ถือว่าวันนี้พวกเราก็มากันเกือบครบเนาะค่ะค่ะ
ในโลกแบบนี้ท่านเป็นผู้ให้อย่างแท้จริงที่ฉันไม่เคยรักใครเหมือนท่านเลยท่านรัก ท่านไม่เคยทอดทิ้งใครเลยและใครลำบากท่านช่วยทุกคนที่ฉันไม่เคยเจอดิฉันเชื่อว่าท่านจะเป็นอันดับหนึ่งของโลกเพราะท่านได้ใจทุกคนที่อยู่ในองค์กรและต่อไปทั้งประเทศทั้งโลกจะไปอยู่กับท่านหมดเพราะท่านเป็นผู้ให้ขอเสียงปรบมือท่านประธานในวันเกิดท่านด้วยขอท่านร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงอายุยืนร้อยปีพันปีนะคะขอให้รวยเป็นอันดับหนึ่งของโลก
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะทั้งหลายในทั่วสากลโลกนี้นะคะก็จงคุ้มครองนะคะให้บริวารของบอสหญิงประธานหญิงของเราและสมาชิกทุกๆคนรวมไปถึงท่านประธานหญิงนะคะพี่หญิงของเราจงมีความสุขกายสุขใจสบายใจร่ำรวยเฮงเฮงปังปังทุกคนแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนค่ะ
ขออวยพรให้ท่านประธานนะครับถึงผมจะดื้อแต่ผมก็รัก ท่านเป็นคนที่สองของผมเลยนะครับต้องบอกว่าในโลกใบนี้มีสองท่านที่ผมรักคือท่านประธานหญิงกับประธานคุณปาที่สาม เป็นที่สาม ครับขอให้ประธานและสุขภาพอายุมั่นขวัญยืนเป็นร่มโพร่มไทรให้กับพวกเราชาวดีเอ็มบอสนะครับ นำพาพวกเราไปถึงเส้นชัยความลำบากไปสู่ความสำเร็จก่อนนะครับท่านประธาน
วันนี้ก็ขอนะฮะ ขอให้ท่านประธานนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงรวมทั้งท่านพิษด้วยนะครับ
ก็รักรักประธานหญิงที่สุดนะคะวันนี้ก็ขอให้ท่านประธานหญิงเนี่ย มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ มีความสุขมากๆและที่สำคัญคือเป็น ร่มโพล่มไทรให้กับดีไอบอสตลอดไปนะคะ
ขอขอบคุณท่านประธานหญิงนะคะที่ให้โอกาสพวกเราได้มีอาชีพที่ดีได้มีงานทำได้มีรายได้เข้ามาสู่ครอบครัวของคนอีสานมีคนมากมายที่สามารถปลดหนี้ได้มีคนมากมายที่หายจากการเจ็บไข้ได้ป่วยฉะนั้นวันนี้จ๋าในนามนางพญาอินทรีแห่งภาคอีสานนะคะขออนุญาตนะคะวันนี้อวยพรวันเกิดขอให้ท่านประธานหญิงนะคะเป็นผู้ที่สวยเป็นผู้ที่รวยที่สุดในโลกตลอดไปค่ะ
ให้ท่านประสบความสำเร็จคู่กับดีไอบอสที่ยิ่งใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของโลกให้ได้ค่ะ
ขออำนวยอวยชัยให้ประธานบริษัทของเราจงมีสุขภาพแข็งแรง ขอสรรพทุกข์สรรพโศกสรรพโรคสรรพภัยจงมาลายหายสิ้นไปอย่ามาได้มาก้ำกายตัวท่านประธาน นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอเป็นร่มโพล่มไทรให้กับสมาชิกดีไอบอสประสบความสำเร็จก้าวข้ามอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง ชนะความทุกข์ความยากความลำบากทั้งกายและใจ ให้ประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกท่านนะครับ
Happy birthday to you.
รู้สึกเซอร์ไพรส์ จริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่วันนี้เราก้าวมา สามปีย่างเข้าปีที่สี่ ทุกอย่างมันจะไม่ไม่เกิดขึ้นได้เลย ถ้าขาดพวกเรา ทุกท่าน ในบริษัท ดี ไอ Boss คือสมาชิกทุกท่านขอเสียงปรบมือให้ทุกท่าน นะ มันมัน Amazing มาก มันสุดยอดมาก มันดีงามมาก มันที่สุดแล้วนะ ถือว่าเราเกิดมาเราคุ้มค่ากับการเกิด เราไม่เคยเหนื่อย ไม่เคยเหนื่อยเลยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำ iBoss คือความสุข ขอบคุณ แล้วก็ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณจากใจ ขอบคุณมากๆค่ะ